อยาก live streaming หน้าจอ Zoom ไปยัง Facebook ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ สาม ขั้นตอน สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อิมใน AJIM Channel นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูการ live streaming Zoom ไปยัง Facebook นะครับซึ่งมีไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเราจะต้องใช้ Zoom Package Pro เท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในโปรแกรม Zoom ก่อนนะครับว่า Zoom เบื้องต้นของเราเนี่ยจะเป็นยังไง เบื้องต้นนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่าใดๆกับโปรแกรม Zoom นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเครื่องมือของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะไม่มีเครื่องมือที่ใช้ในการ live streaming จากหน้าจอ Zoom ไปยัง Facebook นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอออกจากระบบตัวนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์ Zoom ก่อนนะครับ โดยการพิมพ์ zoom dot us นะครับตัวนี้ และหลังจากนั้นเมื่อเข้ามาหน้าแรกของ Zoom นะครับ ให้เราไปเลือกที่ปุ่ม Sign in ตัวนี้นะครับ และทำการล็อกอินนะครับไอตัวเว็บไซต์ Zoom นะครับ โดยใช้ ไอ ดี เดียวกันกับที่เราใช้ในโปรแกรม Zoom นะครับ ซึ่งของผมใช้เป็น Gmail นะครับ เลือกเป็น Google แล้วก็เลือก ไอ ดี ที่เราใช้กับตัวโปรแกรม Zoom นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าต่างหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปกดที่เมนู Setting นะครับ เมื่อเราเลือกเมนู Setting แล้วนะครับ ให้เราไปเลือกที่ In Meeting นะครับ แล้วก็วงเล็บว่า Advanced นะครับ ซึ่งไอฟังก์ชันของการ Live Streaming เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันของแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจ Pro นะครับ ก็คือจะอยู่ในหมวดของ Advanced นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเข้ามาในหมวด Advanced เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า Streaming นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ allows live streaming of meeting นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราไปกดเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเดิมๆเนี่ย Zoom ยังไม่เปิดฟังก์ชันนี้ให้เราใช้งานนะครับ เราจะต้องมาตั้งค่าในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ ซึ่งการไลฟ์เนี่ยเราสามารถไลฟ์ผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่า Workspace ก็ได้ หรือ YouTube ก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับ ผมก็จะติ๊กที่ Facebook อย่างเดียวนะครับ แล้วก็กด Save หลังจากที่เราเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปิดเว็บไซต์ Zoom นี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเข้าในโปรแกรม Zoom นะครับ ก็เข้าโปรแกรม Zoom ตัวนี้ แล้วก็ใช้วิธีการล็อกอิน ไอ ดี เดียวกันกับที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นะครับ ก็กด Gmail แล้วก็เลือกตัวนี้ กดเปิดโปรแกรม Zoom นะครับ เมื่อเข้าหน้าโปรแกรม Zoom เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดใช้งาน Zoom ปกตินะครับ ในกรณีนี้ผมจะเปิดห้องตัวนี้ไว้นะครับ กด Start และในห้อง Zoom ของเรานะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วสังเกตว่าจะมีเครื่องมือที่ต่างกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือมีจุดสามจุดโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่ปุ่มจุดสามจุดตัวนี้นะครับ ก็คือ More ในนี้จะมีคำว่า Live on Facebook นะครับ ให้เราคลิกที่ Live on Facebook นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อเราคลิกตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างนี้ก็จะถูกแสดงขึ้นมานะครับ และก็จะขึ้นว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ เป็น User ของใครนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้ไลฟ์ใน Facebook ของใคร เราจะต้องล็อกอิน Facebook นั้นตั้งไว้ก่อนนะครับ เมื่อเรากด Live Streaming ไปยัง Facebook เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้บอกว่าเชื่อมต่อกับ Facebook ไหนอยู่นะครับ ในกรณีนี้เชื่อมต่อกับ Facebook ของผมนะครับ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ใช้สำหรับพิมพ์หัวข้อนะครับในการ Live Streaming แล้วก็พิมพ์รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการไลฟ์นะครับ จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะไลฟ์นะครับที่ไหนนะครับ ก็คือบนไทม์ไลน์ของเราในเพจของเราหรือในกลุ่มของเรานะครับ ในกรณีนี้ผมขอเลือกเป็นไทม์ไลน์นะครับ และตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไลฟ์ให้ใครดูนะครับ เป็นสาธารณะเพื่อนหรือว่าตัวเองคนเดียวนะครับ ในกรณีนี้ผมขอเลือกเป็นตัวเองนะครับ เพราะว่าเป็นการทดสอบ ก็กดปุ่ม Live นะครับ Go Live ตัวนี้ หลังจากเรากดปุ่มตัวนั้นไปแล้วนะครับ สังเกตเห็นว่า Zoom กำลังเชื่อมต่อกับ Facebook Live อยู่นะครับตัวนี้ เมื่อ Zoom เชื่อมต่อกับ Facebook Live เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอตัวหน้าต่างของ Zoom ก็จะถูกแสดงใน Facebook นะครับ สังเกตว่าตอนนี้เราอยู่ใน Facebook นะครับ แล้วก็มีคำว่าสดนะครับ แล้วก็กด play นะครับ เพราะฉะนั้นณขณะนี้นะครับ หน้าจอ Zoom ก็จะถูกแสดงในหน้าต่างของ Facebook แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง share screen นะครับในโปรแกรม Zoom นะครับ แล้วก็มาดูใน Facebook Live กันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เราใช้งานใน Zoom ไหมนะครับ ผมเข้าโปรแกรม Zoom ก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะขึ้นเตือนกับทุกๆคนนะครับที่อยู่ในห้องว่าตอนนี้มีการ live streaming นะครับ เรายอมรับไหม หรือถ้าเราไม่ยอมรับเราก็ต้องออกจากห้องนะครับ ตรงนี้เราก็กด got it นะครับ ผมขอ share screen เป็นหน้าต่างเบราว์เซอร์ของ YouTube ของผมแล้วกันนะครับ หน้านี้นะครับ ทีนี้เราไปดูในตัว Facebook Live ของเรานะครับ ว่ามันจะขึ้นหน้าจอหน้านี้ขึ้นมาไหมนะครับ เดี๋ยวผมเข้า Facebook ก่อนนะครับ ที่เราไลฟ์เมื่อสักครู่นี้ สังเกตว่าตอนนี้นะครับไอหน้าจอของ Facebook Live ของเรานะครับ ขึ้นหน้าต่างของ YouTube นะครับ ที่ผม share screen เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่เรามีการประชุมหรือการทำกิจกรรมผ่าน Zoom ต่างๆนะครับ ใน Facebook Live ก็จะแสดงกิจกรรมนั้นๆ ให้เราเห็นณขณะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี้คือการ live stream จากหน้าจอ Zoom นะครับมายัง Facebook นะครับ ซึ่งมีขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับ ถ้ายังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ